สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพามาไหว้พระเด้อ วัดหนองแวง ในจังหวัดขอนแก่นครับผม วัดหลวงคู่บ้านคู่เมืองสวยงาม เห็นบ่ครับผม เด้อ วันนี้เด้อ สวัสดีทุกๆคน เดี๋ยวบุญไปฝากครับผม ดีครับ ยกมือ สวัสดีครับผม วันนี้มาไหว้พระ เบิ่งบรรยากาศข้างใน
ภิกขุสังฆทาน โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆารัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายชุดสังฆทาน จตุปัจจัย ผ้าไตรจีวร และเครื่องบริวารเหล่านี้ ของพวกข้าพ
ครับ อันนี้ชั้นที่ 2 นะครับผม ขึ้นมาข้างบน
สาม
อันนี้ชั้น 3 แล้ว อ๋อ ชั้น 3 แล้ว โอ้ ดูบรรยากาศรอบๆของวัดครับผม บรรยากาศของเมืองขอนแก่นเด้อ จะเห็นครับผม อันนี้ชั้นที่ 3 บนชั้นที่ 3 นะครับผม เป็นวัดที่สวยงาม โอ้ ครับผม สะออน เพิ่นสร้างได้งดได้งามมากครับ เดี๋ยวไปฮะ ไปชมชั้นที่ 4 ต่อไปครับผม ชั้นที่ 4 ต่อไปเด้อ วันนี้ขึ้นมาฮอดชั้นที่ 4 แล้วครับ จะเห็นสัญลักษณ์ของหลวง สาธุครับ วันนี้ ก็เบิ่งบรรยากาศครับ วันนี้ จะเป็นแบบนี้ครับผม สิมีบันไดขึ้นไปอีกชั้นที่ 5 ครับผม ทั้งหมด จะเป็นบันไดแบบนี้เด้อ บันไดไม้ เป็นลายไม้สักงามๆ ขึ้นไป นี่ขึ้นไปชั้นที่ 6 อีก ทั้งหมดไม่รู้มีกี่ชั้น ดูเส้นทางก่อนครับ จะลุกขึ้นมาบน โอ้ อันนี้จะเห็นรูปของวิวทิวทัศน์ของจังหวัดขอนแก่นครับผม สวยๆ ครับผม งามๆ เบิ่งเด้อครับเด้อ เป็นจั่งใดแน่ เบิ่งในรอบพระธาตุเด้อครับผม สวยงามมาก อันนี้ชั้นที่ 9 อันนี้ชั้นที่ 9 สูงสุด
ไปถ่ายกับยายไป
เมืองขอนแก่น
อะไร หัวใจ หัวใจ หัวใจ
มาสูงสุดก็ต้องมาสักการะเลยครับผม พระบรมวรสารีริกธาตุ ต้องมาขอพร ตรงนี้ขึ้นมาต้องมาขอพรทุกคนครับผม เพื่อเป็นสิริมงคลให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนเด้อ มั่งมีศรีสุขทุกคนทุกคนครับผม สาธุ